สวัสดีครับ ถึงเวลาที่จะพูดถึงอาการต่างๆ ที่ฝรั่งจะพูดกับคุณหมอนะครับ ส่วนใหญ่แล้วเวลาเราอธิบายความรู้สึก มักจะขึ้นต้นด้วย I feel แล้วตามด้วยความรู้สึกนั้น เพราะว่าคำว่า I feel คือฉันรู้สึก เช่น I feel anxious. I feel anxious หมายถึงผมรู้สึกกังวลใจ I feel tense. I feel tense. ผมรู้สึกเครียด ที่ยิ่งกว่านั้นอีกคือ I feel depressed. I feel depressed. ผมรู้สึกกลุ้มใจ บางคนอาจจะใช้สำนวนว่า I'm not feeling myself. I'm not feeling myself. ฉันรู้สึกไม่ปกติ ทวนอีกครั้งหนึ่งนะครับ I feel anxious หมายถึงผมรู้สึกกังวลใจ I feel tense. ผมรู้สึกเครียด I feel depressed. ผมรู้สึกกลุ้มใจ และ I'm not feeling myself. ฉันรู้สึกไม่ปกติ ทั้งหมดนี้แสดงให้เห็นว่าฝรั่งคนนั้นป่วยหรือไม่สบาย ต้องรีบช่วยเขานะครับ จะสร้างความประทับใจได้อย่างมากเลยครับ